ร้อยกหาปณะนะ เอาอย่าใดดีนะ เป๋นปี๋แล้วปู่พราหมณ์มาเอาฮอดบ่าเดี่ยว เฮาก็บ่มีหยังกิ๋นหยังใจ๊ละ ก๊าขายเปิ้นก็โกง บ้านก็ล่มก็จ๋ม ไฟไหม้น้ำท่วมก้มเขินหยังสักอย่าง เหลือปกสตางค์ปู่พราหมณ์เนี่ย เนี่ย พราหมณ์แม่ญิงก็บอกว่า เอ สู เฮาสตางค์ปู่พราหมณ์ไปใจ๊ได้ก่อ โห บ่ได้เน่อสู เปิ้นเอามาฝาก เฮาต้องซื่อสัตย์ โห ไปซื่อสัตย์ซื่อหยัง มันต๋ายไปแล้วบ่ฮู้เป๋นปี๋ มันบ่มาเอา ถ้ามันมามันก็มาเมินแล้วกระตังจะน้อยๆ เฮาก็บ่ใจ้มีกิ๋นมีใจ๊ เอาไปใจ๊ก่อนปะ ประทังชีวิต ใจ๊สตางค์เสี้ยง 100 วันนั้น วันพูกปู่พราหมณ์มา มันยังมาแกล้งใบ้แกล้งบอดกูนี่ สตางค์เสี้ยงวันนี้วันพูกเข้าบ้านมาละ ต๋ายละสูเจ้าหนี้ โอ้โห หันเจ้าหนี้นี่นะ ต๋อนไปเอาเงินเปิ้นอย่างเตวดาเนี่ย บ่ากองเวลาซ้ายตางหม้อหันผีนี่ ล่นหม้อปกติคนดา ปู่พราหมณ์เข้าบ้านมาเนี่ยใดสู เอาละเว้ยเนี่ยใด ไปเอาน้ำมาสู่มาอู้มาจ๋า โอ้ เป๋นได้สูสบายอย่างบ้านอย่างตกตุ๊กข์ได้ยาก อู้จ๋าปราศรัยกั๋น โห เนี่ยอย่างอี้ได้อย่างใด เอาสตางค์ข้าไปใจ๊ตึงสุดตึงเสี้ยง ข้าคือบอกว่าข้าฝากไว้อย่างบ่ซื่อบ่ใสบ่บริสุทธิ์ใจ๋ สองเฒ่านั้นก็เนี่ยใดอ่ะ เอาอี้ปะ ข้ามีลูกสาวนี่คน จื้อว่านางอมิตดา อายุ 16 ปู่พราหมณ์บ่ากองได้ยินลูกสาวปัญญาเฒ่ากับปู่พราหมณ์ปู่เปื้อนอายุ 16 แลต๋าผ่อปอดยืดตั๋วทันที โอ้ เหมือนหนุ่มขึ้นมาเป๋น 30 ปี๋ปู้น จากบ่ดีบ่งามย้อมขี้ปุ๋ม สาวน้อยเริ่มสลิดบ่ดีละ คนเฒ่าปะปิ้ง โอ้ เป๋นกูไปดีแค่เอามีดหม้อตาหัวมันดำเหมือนกั๋นเนาะ งามโลนี่ จิตลอด จัดลอด จัดลอดเนี่ยใดนี่ ข้าจะเอาลูกสาวขัดดอกเน่อ เอาลูกสาวไปอยู่กับสูก่อน เอากับกูกิ๋น อย่างป้อมปอกิ๋น เอาลูกเปิ้นมาเลี้ยงเนี่ย เอ๊ะ เอาอย่างใดดีหาพี่น้อง สตางค์ก็ข้าได้คืน สาวน้อยนี่ก็งามเนี่ย อ่ะ ตกลง สตางค์มาเอาดีกว่า เอาคน ปด อีน้อยนั่นก็จะเป๋นด้วยความกตัญญูกับป้อกับแม่ ปกผ้าตวยก้นปู่พราหมณ์ บ้าวผ่อตวยก้นเป๋นหมู เออ กูจีบใบ้จีบเหง้าบ่ผ่อ กูไปเอาผู้เฒ่านี่ก่อน พี่น้อง ปู่พราหมณ์ก็ปานางอมิตดามาอยู่ตี้บ้าน ตี้เมืองกลิงกราช อย่างตี้ตุ๊ลุงทองเตศน์นะกะ อีนายจะกิ๋นอะหยังเออกะ ก็ต้องกึ๊ดสบาย เผาไก่นึ่งวาซาบิกับอาหารญี่ปุ่น กึ๊ดสะปะสะปัน กิ๋นปลาไข่ปลาคาเวียร์ บ่อีลำเหลือ มันบ่มีหยังหื้อกิ๋นนะกะ จะกิ๋นอะหยัง คือไม่มีอะไรกินนั่นแหละ เอา ต๋ายละบ่ผ่อเมิน วาดฝันตั้งแต่แรก กึ๊ดว่าอีหมอกวิหารในก้าเสาบ้านนี่เนาะ ปอดท่อเสาสี่แจ่งไหวย่องแง่งยู อย่างหมอเจ้าตี้นี่ เอาแล้วมันเฮ้ยคุยอยู่อย่างใด จะเป๋นได้อยู่ ผ่อฟาก ตกฟากข้างฝา ผ่อหันโพดลาย เออ จะเป๋นได้อยู่ละ แล้วนางคนเนี้ยพี่น้อง เปิ้นฮ้องเบญจกัลยาณี ป้อแม่เปิ้นสอนลูกเปิ้นดี โอ้ หมั่นตี๋นหมั่นมือเน่อลูกเน่อ ซักผ้าซักครัว ทำงานทำก๋านบ้านลุกก่อนผัว ตื่นเจ๊าต้องตื่นก่อนผัว ต้องนอนหลังทีหลังผัว คนสมัยก่อนเปิ้นสอนอย่างนั้น ตื่นมาเปื้อหยัง นึ่งข้าวเป่าไฟ ทำอาหารก๋านกิ๋น เมื่อวันซักผ้าซักครัว เมื่อค่ำรอผัวเข้านอนก่อน ดูแลหอฮับบ้านจองหอเฮือน ปิดฟืนปิดไฟ ปิดประตู๋หน้าต่างแล้วค่อยนอน คนแต่ก่อนเปิ้นสอนอย่างนั้น นางคนนี้ก็เป๋นลูกตี้ดี เจื้อฟังป้อแม่ ปดโธ่ สอน ได้จากป้อแม่สอนมาก็อยู่กับปู่พราหมณ์อย่างเงี้ย ปฏิบัติดี จ๋นหมู่พราหมณ์ตังหลาย คนหนุ่มป้อบ้านต๋ามใก้ต๋ามฮิมคอย ผ่อเมียกูลอ ป้อมเป๋นต๋าดีผ่อดีเอา ผ่อแก่นต๋ายังหน่วยมะนาว ผ่อก้านคอยาวอย่างปากตักแก๋งโหกนะ หัวอย่างโปยาปุ๊สุนบุญซอย ไม่ใช่กะเห่า พอปู่พราหมณ์เฒ่าไปดีต๋าย เมียอายุ 15 16 สาวจดล็อตเจ็ดเล็ดเหย้านุ่มละลูกสาวกูก่อน มันไปทำบุญกับอะหยัง ยังมาได้เมียงามอย่างอี้ มั่นตี๋นมั่นมือต่างหาก พอเมียกูลอ กิ๋นข้าวงายแล้ว ปุ้น สุมหัวกั๋นกาดพ่อง สุมหัวกั๋นบ้านศพพ่อง เล่าขวัญจาวบ้าน มันก็เล่นไฮโล วันดีคืนดีเปิ้นเอาเบอร์ไข่มาขาย หลู่ลุ้นเบอร์ไข่วันค่ำ ได้ก๋านได้งานอย่างมึงว่า ผ่อเมียปู่พราหมณ์นะ มันหยังมาหมั่นตี๋นมันมือ แจ้งมากวาดหอกวาดเฮือนเผี้ยวหญ้า ตักน้ำล้างตี๋น ขนผ้าปู่พราหมณ์น่ะไปซาบตึงวัน สุมาเต๊อะ ขุดหลุมขี้หื้อปู่พราหมณ์ตวย ดีแต๊ดีว่า ก็เมียเฮาย่ำยะอันพ่อง ปากั๋นบรรยากาศละหมู่ป้อจาย ไปโผล่ผ่อเมียปู่พราหมณ์ ตักน้ำพ่อง โอ้ ผ่อเมียปู่พราหมณ์มันงามเนาะ ละอ่อนน้อย คอยปู่พราหมณ์ บรรยากาศย่างงานหมู่แม่บ้านก็เดือดร้อนแล้วก็ โอ้ ผัวกูหายไปไหนหมด ปากั๋นไปผ่ออินห้อยนี่หมด ผิดหัวกั๋นต๋ามบ้านต๋ามจองก็อยู่ในฉิบหายหั้นปู่พราหมณ์นี่นะ ผิดกั๋นเรื่องผัวบรรยากาศ เดือดร้อนกั๋น ผิดกั๋นเสร็จเรียบร้อย ยามนี่ก็ปากั๋นมาแกล้งอมิตดาละ มันเปิ้นตักน้ำ ยูน้ำพุขว้างพ่อง แกล้งเปิ้นพ่อง อี่น้อยเนี่ยอยู่บ่ม่วนละ โอ้ย อยู่บ่ม่วนละ ลงขั้นไดไปเขาก็เอิ้นด่า ไปตักน้ำเขาก็แกล้ง ซักผ้าเขาก็เอิ้น วันนี้คืนนี้ซักผ้าปอแล้ว เอาขี้เปอะขว้างพ่อง อยู่บ่ม่วนละ ใค่ต๋าย อี้หรอ แม่ญิงมันมีหั้นอย่างอยู่กับป้อจายนี่นะ อ้อน น้องบ่ม่วน น้องใค่ไห้ น้องใค่ต๋าย โอ้ ป้อจายปะโทษบ่ได้ละ จะไปได้ประคบประหงม เอา อย่าใดดี เป๋นหยัง เดี๋ยวอ้าย กูแห่เฒ่าแล้วนะ อ้ายจะ เดี๋ยวอ้ายจะซักผ้าซักครัวหื้อน้องหมด เนี่ย บ่ต้องดีกว่า ต้องเซาะคนมาเยียะก๋านแตนเฮา ใผจะมาเยียะก๋านแตนเฮา ตึงวันไปเอาหยังมาจ้างเปิ้นนี่ กิ๋นป้อมบ่กิ๋น อยู่ป้อมอยู่ บ่ฮู้กาพระเวสสันดรนะ เปิ้นบำเพ็ญตานบารมี เปิ้นอยู่ในเขาวงกตปู๊น อี่น้อยนี่มีแผนอยู่สองอย่าง ฟังเน่อ แผนอย่างที่หนึ่งก็คือจุปู่พราหมณ์เข้าไปป่าเพื่อหยัง เพื่อเมื่อไปตายกลางป่าพ้นเหีย หรือว่าอันกระโดนพรานเจตบุตรยิงขว้างโดนคนที่เป็นเฝ้าตางนะยิงขว้างบ้านก็โดนเสือคบตายกลางป่าพ้นเหีย จะได้มันต้องปิ้งมาเป็นวิบากกรรม แผนที่สองคือถ้าสังปู่พราหมณ์บาตายก็สามารถไปขอเอาลูกพระเวสสันดรหลกเจ้าจรีกันแหน เอามาเป็นค่าใจของตัวเก่าคนใจ ตัวก็จะเป็นคุณนายอยู่บนตูบมันเนาะ จรีกันแหนก็ไปซักผ้าล้างถ้วยแทนแผนมันมีสองข้อ แล้วปู่พราหมณ์ในสัปดาห์เป็นน้องไม่จะมาข้ามตาย เตียวไปค่อยบ้านค่อยจองรถบ่ปัดบ่จนงัวบ่ล่อใส่มันมาบ่คบมันก็ว่าจะใดก็บอกงู ขนาดเตียวเข้าป่าคนเดียว เขาเอาอย่างนั้นบ่ต้องบอกปู่พราหมณ์อย่างเฮาเราเข้าป่าตามบ้านแพะตามอย่างตั้งลายเนี่ยซบแฝกแม่แฝกเนี่ยวังขุมเงินดอยจอมกิติเนี่ยลองยุงคบปิ๊กมาเป็นมาลาเรีย ก็เรียกไปชี้คุณย่า ลองบอกป่วยบอกไข้นี่ ปู่พราหมณ์มาเป็นอย่างสดาเป็นไหนว่าคำใบ้คำบอกเตียวลัดป่าฝ่าดงไปตกลงเนี่ยไปขอเอาจารีกันนะกับพระเวสสันดรเตียวหลงไปปัดไปถามตามเปิ้นไปพ่อ เข้าไปสู่หนทางจะไปหาพระเวสสันดรปดโตกำนันพี่น้องสตาทั้งหลาย ไปปะพระฤาษีไปปะพรานเจตบุตร ปดตัวเปิ้นเลี้ยงหมาไว้32ตัวปู่พราหมณ์นะปู่พรานนะพราหมณ์กับพรานนะแยกกันไม่ถูกเนอะ อันหนึ่งพราหมณ์ อย่างปู่พราหมณ์เท่าเนี่ย นุ่งชุดขาวเป็นวรรณะกลาง แห่งอันพรานคือหมูล่าเนื้อล่าสัตว์อยู่กลางป่า ปู่พานเจตบุตรนี่โอ้เลี้ยงหมา32ตัวมันรอเขาปู่พานก็โดนหล่นก็ต้นไม้ หมากระโดดใส่หมาตัวนึงตัวเก่งโดดได้ไป3 เมตร จ้วใส่ห้องปู่พาน ยกแล้วยกแหนขึ้นไปอยู่แง่ไม้บนลงก็ลงได้ขึ้นตะบนก็ได้กิ่งจะหัก เลยตะมือใส่ปู่พานเจตบุตรย้างก่อนสูง มันจะยกธนูยิงหน้าไม้ก็ยิง ปู่นี้จะเข้าไปรบกวนพระเวสสันดร ตาย หมูก็ได้แต่สูถ้ายิงฆ่าตายสูไม่โทษประหารมาไม่รอดสักตัวนี่ลบ ข้าจะโดนประหารได้ไงนี่ กำยื่นขึ้นไปอะยัง ราชสาร มันล้วงเหมือนกันนะปู่พราหมณ์เนี่ย ราชสารของใครของพระเจ้าสนใจ นำให้ข้าเนี่ยนำราชสารเนี่ยไปถวายพระเวสสันดรไปว่าไปเลยเพราะถ้าพระเจ้าสนใจก็จะไปถวายสารกับพระเวสสันดรก็จะมือทหารไปเป็นกองร้อยพุ่งกัน โหบ่ได้อันนี้เป็นความลับสุดยอด ข้าบอกเคยอู้ไปฟังมีสูนะข้าฟังแต่คนแรกเสี่ยงโทษประหาร บาเชื่อเป็นไปไม่ได้อ๋อถ้าบาเชื่อเปิดพอคนเดียว แต่ถ้าเปิดพอมึงตายเนี่ยโทษประหารเพราะอย่างลักอ่านราชสารของพระเจ้าแผ่นดินโน้มันลวงหนุ่มอามธรรมดาที่ไหนถ้ามีประเดี๋ยวได้เป็นด็อกเตอร์ พราหมณ์เจตบุตรก็เอาบ่ได้ละ ถ้าเกิดเฮาลักอ่านผิดกฎอาญา เฮาก็จะต๋ายบ่ได้ อ้าว ตกลงเจื้อ ลงมา ลงบ่ได้เตื้อ อย่าหมอก แหมามึง 32 ตั๋ว อย่าโขบอกกู ได้เอาหมาไปไล่มัดไล่ขังมัน ก็จะขังหมาไปเพื่อเขาตอนมุด มันหนัก มีหั้นตั๋วหล่นไปหล่นมา นับได้ก็เปิ้น ปู่พราหมณ์ลงมาแล้ว โห พราหมณ์เจตบุตรก็เซาะจิ๊นปิ้งจิ๊นเก็มจิ๊นย่างหื้อเป๋นเสบียงต่างๆ นา โตบ่ธรรมดานะ กำอู้มันนะ ไปหาพระเวสสันดรก็ไปขอเอากับลูกเต้ากับพระเวสสันดร ก๋านตานศรัทธาปี้น้อง พระเวสสันดรเปิ้นบำเพ็ญตานบารมี ใผขอหยังหื้อหมดอะ ขอแก่นต๋าจะจกหื้อก็ได้ ขอชีวิตจะหื้อก็ได้ จาตินี้เกิดมาบ่มีห่วงหยังสักอย่าง ใผขอลูกขอเมียเปิ้นเนาะ มหาทานบารมี ใผมาขอหยังหื้อหมดอะ อย่างเฮาเนี่ย ลองมีใผมาขอหยังเฮาพ่องเหรอ ขอตี้สักเกิ่งไฮ่ได้ก่อ จะไปหอพัก ปอดเนาะ มันบ่ผิดกั๋นนี่ เป๋นพระเวสสันดรหื้อหมด ขอเมืองหื้อเมือง ขอบ้านหื้อบ้าน ขอรถหื้อรถ ราชรถม้าจ๊าง ขอหยังหื้อหมด บำเพ็ญตานบารมี ก๋านหื้อตานของพระเวสสันดรก็คือมหาทาน ตานแบบบริสุทธิ์ใจ๋ ได้บุญ ปี้น้องศรัทธาทุกท่าน ตึงวันตี้เฮากิ๋นเฮาตาน หลายคนบ่ได้บุญเพราะหยัง ฟังเน่อ ก๋านตี้เฮาจะทำบุญแล้วได้บุญปี้น้อง เฮาต้องตานแบบมีใจ๋เป๋นนักบุญ อย่างพระเวสสันดรเนี่ย ตี้เฮากิ๋นเฮาตานแล้วบ่ได้บุญเพราะหยัง เฮาทำบุญแบบผีแบบเปรต มันเลยบ่ได้บุญ ตานแบบนักบุญเป๋นไง พระเวสสันดรเปิ้นเป๋นนักบุญ ตานไปแล้วบ่ห่วง ตานไปแล้วบ่มีอาลัย ตานไปแล้วบ่จ่ม ตานไปแล้วบ่เดือด ตานไปแล้วบ่ขาง ตานไปแล้วบ่ทวงคืน ตานไปแล้วบ่มีอะหยังติดค้างในใจ๋สักอย่าง หื้อไปแล้วคือหื้อไปเลย คือหื้อตานแบบนักบุญ แต่ตี้เฮาบ่ได้บุญเพราะหยัง เฮากิ๋นตานทำบุญแบบผีแบบเปรต ผีเปรตมันเป๋นไง ห่วง ขาง เสียดาย จิ กิ๋นแหนง จ่ม มันเลยบ่ได้บุญ อย่างเก้าอี้ตี้ศรัทธาปี้น้องนั่งฟังธรรม ตึงตังลุ่มตังบน หลายตั๋ว บางพอตังหลังมันมีจื้อติดนะ จื้อคนตาน ปี๋แล้วป้อหลวงเดือนยี่เป็งเปิ้นเขาได้เก้าอี้เข้าวัด กูก็เป๋นเจ้าภาพละ 10 ตั๋ว ตั๋ว 200 2,000 เขียนจื้อติดเรียบร้อย ลองมีศพมีขึ้นเฮือนใหม่ตั๋วนี้ ลองมาตั๋วมางานนี่นะ เตียวแวดงาน มีไหนอีกเก้าอี้กู ตั๋วนั้นของยาคำ ก็ยาคำมันตานสามตั๋ว ยังมีจื้อพับไว้ กูตาน 10 ตั๋วจะบ่หันสักกั๋น อันนั้นก็แล้วมีไหนอีกเก้าอี้กู ก็ซอกหาแวดงาน ลองตั๋วนั้นขาหักไปปิ้นผ่อ จื้อตั๋วเก่าติดเตื้อ ต๋ายแล้วบ่มีละเก้าอี้กูขาหักหมด ก็ตั๋วเก่าตานไปแล้วยังเป๋นเก้าอี้กูอยู่อย่าง เฮามันขี้ใจ๋ขึ้น ว่าเก้าอี้กูก็ไปไว้บ้านมึง ขี้ใจ๋ขึ้น ปี้น้องศรัทธาทุกท่าน บางคนสมัยเปิ้นกิ๋นเปิ้นตานสร้างวัดสร้างวา เปิ้นแป๋งศาลาอี้เนาะ เฮ้อ ไปเป๋นเจ้าภาพเสาศาลาสักต้นลอ 6,000 ลองเปิ้นแป๋งศาลาเสร็จ เตียวแวดวัดอะ มีไหนอีกจื้อกู ต้นนั้นของใจ้ ต้นนั้นของยาปั๋น นั้นของศรัทธากรุงเทพฯ เอาจื้อกูไปเขียนจอกในปุ้น ใผจะไปหันอี้วะ ตั้งหน้าเพเปอร์เลอะก็บ่เขียน ลูกหลานกูก็ใค่หัน กูกิ๋นกูตาน ตั๋วเก่าตานไปแล้วยังใค่อวดเปิ้น ยังใค่หื้อเปิ้นประกาศ อย่างมันไปได้บุญ ยิ่งบางคนสมัยศรัทธาปี้น้อง วัดบ้านโป่งมีตั้งธรรมหลวง มึงว่า ไปเป๋นเจ้าภาพกับเปิ้นสักหน้อยลอ ลองเปิ้นประกาศจื้อผิดโขด เปิ้นประกาศนามสกุลผิดก็โขด ตั๋วเก่าฮอม 100 เปิ้นประกาศ 50 ตืบตี๋นอยู่บ้าน กรรมการฮากเลือดแล้วผู้ใดเฮ้ย เปิ้นกิ๋นบ่กิ๋นฮู้ได้ของเปิ้น ตั๋วเก่าฮอม 100 เปิ้นประกาศ 200 แล้วไป กูได้นั่งสอบไปก่อนนี้ แล้วมันไปได้บุญได้กุศล ยิ่งบางคนสมัยศรัทธาปี้น้องเรื่องกิ๋นเรื่องตาน น้องอู้ลงจ๋ามานัก มีก็ปี้น้องลองเปิ้นกิ๋นเปิ้นตาน บางคนเราสบายใจ๋ตั๋วเก่าว่า อี่แม่เต็มใจ๋ตานอย่างเอี้ย ใผมีปัญหาหยัง อี้วะ เอาหวีไปตานหื้อตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้ากำหวีมาแยงผ่อ แล้วกูจะหวีหยัง หัวกูจะมีผม บางคนก็ลูกกตัญญู อี่ป้อต๋ายสร้างไว้ ถ้าป้อมึงต๋ายนะ ตานขันข้าวกู้เดือนเน่อ เอาเหล้าใส่ผม ก็กตัญญูแต่คนเฒ่าอันต๋าย ลูกก็กตัญญูขนาด ป้อต๋ายปุ๊บเอาเหล้าหลอดตานขันข้าว เอาเหล้าใส่ผม บ่ากองสิ้นเดือนไปละวัด ยกขันโตกของกิ๋นอย่างดีเต็มขันโตก สวดกุมงุม มีเหล้าตั้งขันโตกอย่างควร ลองเฮาบ่ฮับเกณฑ์ได้ บ่มีเมตตาธรรม เปิ้นว่าหยังไปตานบ่ฮับ ผีป้อกูบ่ได้กิ๋นหยังนะเฮ้ยวะ ก็ถ้าเกิดเฮาฮับเกณฑ์กับผิดวินัยสงฆ์หยัง ของบ่ดีของสำหรับตุ๊เจ้ามีในขันโตก เรื่องเขาตานขันข้าวแล้วเอาเหล้าใส่ขันโตกนะ ตุ๊ปี้ ตุ๊น้อง ป้อจ๋ารย์ ศรัทธาปี้น้อง ตุ๊เจ้าตึงบ่ว่าหยัง จังอย่างเดียวอันเนาะ เขาปู๋จาคืน ขวดเป๋น 300 ป๋าย ก็